ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้เดินทางมาถึงวัดพระธาตุพนมก่อนที่จะขึ้นเวทีปราศรัยที่อำเภอธาตุพนมนะครับตอนนี้จะเข้านมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับผม
อาจารย์นำไหมอาจารย์นำไหม อาจารย์นำเลยครับอาจารย์นำเอาเสร็จแล้วถอยเลยครับ
ตอนนี้ก็มี รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับได้ มีการมาพูดคุยนะครับตอนนี้จะเข้าไป ยังพื้นที่ องค์พระธาตุพนมนะครับเพื่อ นมัสการองค์พระธาตุพนมถือว่าได้เดินทางมา ในรอบ 20 ปีนะครับผม มีท่านดร.มณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ มาต้อนรับคณะแกนนำครอบครัวเพื่อไทยนะครับผม มีคณะสื่อมวลชนจาก ส่วนกลางมาร่วมนะครับผม ตอนนี้จะมีการประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุพนมนะครับผม มีหลายๆคน ได้แสดงความดีใจเนื่องจากว่า ท่านนายกทักษิณ มานครพนมครั้งแรกเมื่อ ปี 2547 นะครับย้อนไปเมื่อประวัติศาสตร์ 2547 ท่านได้เคยเดินทางมา ในช่วงครม.สัญจรนะครับผม ตอนนี้ห่มผ้าพระธาตุพนมนะครับ เดินกำลังเวียน รอบองค์พระธาตุพนมนะครับถือว่าเป็น ภาพประวัติศาสตร์ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะครับ ย้ำนะครับย้อนไปเมื่อปี 2547 ท่านได้เคยเดินทางมาสิ่งสำคัญก็คือได้มีครม.สัญจร วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2547 นะครับก็ถือว่าเกือบ 20 ปีเต็มนะครับที่ได้ เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรนมัสการองค์พระธาตุพนม เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีสิ่งที่ท่าน ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับจังหวัดนครพนมคือจุดกำเนิดของการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วนนะครับผมนี่ก็เป็นอยู่ในรัฐบาลของไทยรักไทยในอดีตแล้วก็ มีในเรื่องของการ เป็นจุดกำเนิดก่อสร้างหมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามนะครับ บ้านนาจอกซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์และก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ท่านเวียนรอบแรกนะครับ มีคณะ ท่านสสตัวแทนครอบครัวเพื่อไทยหลายท่านนะครับที่เดินทางมา ร่วมครับผม วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับก่อนที่จะขึ้นปราศรัยที่ เวที โดมวิทยาลัยธาตุพนมนะครับ อย่าลืมนะครับไปร่วมฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทยเวทีปราศรัย ซึ่ง ต้องยอมรับว่าเป็น รัฐบาลที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็ ต้องการที่จะผลักดันให้ มีอบจ.นครพนมเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากมั่นใจว่าจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในการขับเคลื่อนพัฒนาท้องถิ่นครับผม เวียนหนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะเข้าไป ยังองค์พระธาตุพนมเพื่อประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุพนมซึ่งถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะครับผม
โอเคต้องไม่ต้องหลบ เปิดหน้าด้านนี้ เปิดหน้าด้านนี้เปิดหน้าด้าน
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านมณพรรู้สึกยังไงครับท่านมณพรครับในรอบ 20 ปีครับวันนี้ดีใจยังไงเป็นที่บรรยากาศสดๆที่วัดพระธาตุพนมครับผม
ก็วันนี้นะคะก็พี่น้องชาวนครพนมก็รอต้อนรับท่านนายกทักษิณซึ่งท่านมาครั้งล่าสุด ก็คือตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 2547 แล้วก็ตอนนั้นท่านมาประชุมครม.สัญจรที่นครพนม แล้ววันนั้นความสำเร็จของนครพนมคือเราได้สะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 นะคะ แล้วก็ได้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็คนลาวแล้วก็คนเวียดนาม ซึ่งตอนนั้นเป็นครม.สัญจร วันนี้พี่น้องประชาชนก็รอคอยที่จะต้อนรับนายกทักษิณแล้วก็มารำลึกถึงสิ่งที่ท่านทักษิณได้ทำไว้กับพี่น้องประชาชนนครพนม
โอเคครับขอบคุณครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของท่านรัฐมนตรีเดือนมณพรเจริญศรีนะครับ นี่ก็ท่านได้ทำประกอบพิธีนะครับ ท่านอดีตนายกทักษิณได้ประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุพนมซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสถือว่าเป็นอานิสงส์บุญยิ่งใหญ่นะครับผม สำหรับองค์พระธาตุพนมนะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองรวมถึงเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวลาวมีอายุเก่าแก่กว่า 2,500 ปีภายในบรรจุพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เชื่อกันว่า เป็นเสมือนตัวแทนพระพุทธเจ้าใครได้มากราบไหว้ขอพรถือว่าได้ทำบุญใกล้ชิด กับ ครับท่านก็ได้ประกอบพิธีแล้วก็หลังจากห่มผ้าพระธาตุแล้วก็จะได้มีการพิธี กราบขอขมา ตามประเพณีความเชื่อนะครับ ก็จะมีได้นำ อธิษฐานขันหมักเบงนะครับ นี่ขันหมักเบง อันนี้ได้อธิษฐานขันหมักเบงเพื่อที่จะนำเข้าไปถวายองค์พระธาตุพนมครับ มีท่านรักษาการเจ้าอาวาสนะครับนำประกอบพิธีครับผม ถือว่าครั้งแรกนะครับที่ท่านได้เดินทางมาครับ ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ท่าน อดีตนายกทักษิณได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ห่มผ้าองค์พระธาตุพนมนะครับ
ไม่ใช่เลย6 โมงเช้า
ก็มีท่านพระครู ไก่นะครับ ได้นำประกอบพิธีครับ อย่างไรก็ตามวันนี้นะครับจะมีการเปิดเวทีปราศัยสนับสนุนนายอนุชิตหงสาดีว่าที่ผู้สมัครนายกอบจนครพนมเบอร์ 8นะครับที่3เวทีในพื้นที่อำเภอธาตุพนมอำเภอเมืองและก็อำเภอศรีสงครามนะครับ ก็ ทางวัดพระธาตุพนมก็ได้มี ขอเชิญท่านนายกนะครับ โดยในเดือนข้างหน้านี้ครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะมีการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับในวันที่5ถึง13กุมภาพันธ์นะครับตอนนี้ทางวัดก็ อยากได้เรียนเชิญ ท่านมาท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ทางวัดได้มี ส่งเอกสารเรียนเชิญท่านนายกอุ๊งอิ๊งมาเป็นประธานเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมซึ่งจะเป็นงานบุญใหญ่อีสาน ซึ่งจัดขึ้น9วัน9คืนนะครับ
ใช้เวลา ใกล้สุดสนามบินสกลนครแต่ว่าใกล้สุดสนามบินสกลนคร ครับ ใกล้กว่า ต้องเครื่องมาก็นครพนม ไปกลับได้เหรอคุณจะ5 โมงเสร็จกลับได้
นี่ก็เป็นจะพูดคุยนะครับ
เดี๋ยวคนเบิ่งเวลาก็เด้อ เบิ่งเวลาเด้อ เดี๋ยวคนจะเบิ่งเวลา
ท่านก็ได้กราบ นมัสการนะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของนครพนมนะครับที่ท่านได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ถือว่าเป็น อานิสงส์บุญใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะครับผม หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปที่เวทีปราศรัยโดมวิทยาลัยธาตุพนมนะครับจะมีการพบปะ กลุ่มแกนนำเพื่อไทยและก็พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเดินทางออกไปที่โดมวิทยาลัยธาตุพนมแล้วนะครับผมเพื่อที่จะร่วมเวทีปราศรัยครับ หลายคนก็มาแสดงความดีใจเนื่องจาก หลายคนรอคอยครับ20 ปีครับผม หลังจากที่ท่านได้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองครับผม ทีนี้ก็มีคณะนางรำของ กลุ่มแม่บ้านจากชุมชนต่างๆของอำเภอธาตุพนมมาร่วมรำแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดนครพนมนะครับมาต้อนรับท่านนะครับถือว่าเป็นขวัญกำลังใจสำหรับท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ ตอนนี้หลังจากกลับไหว้แล้วก็เดินทางออกมาแล้วนะครับ มีหลายคนอยากขอโอบกอดนะครับ ด้วยความ รัก ความคิดถึงนะครับผม ต่อท่านอดีตนายกทักษิณนะครับผม หลายคนบอกว่าหนุ่มครับตัวจริงหนุ่มมาก ตัวจริงหนุ่มมากครับ บอกว่างั้น
ไปรอข้างหน้าเลยไม่รอกันนะ
ไหวดิ ก็มีคณะนางรำนะครับใส่ชุดแดงชุดอะไรครับคุณแม่เขาเรียกว่าชุดอะไรครับ สีโคตบูรเหรออ๋อชุดพื้นเมืองนะครับ สวัสดีครับ หลายคนชื่นชมว่าหนุ่มครับหนุ่มกว่าในเห็นในสื่อต่างๆครับบอกว่าตัวจริงหนุ่มมากครับ นี่ท่านรัฐมนตรีเดือนมณพรเจริญศรีนะครับถือว่าเป็น นักการเมืองที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยมายาวนานแล้วก็ จะอยู่ในยุคของนายกทักษิณครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเราจะพัก ไปเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามที่เวทีปราศรัยอีกรอบหนึ่งครับ